สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับอิมอีกเช่นเคยนะคะที่ช่องครูอิมสั่งจิตผลิตเงิน ช่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น ด้วยคำว่าออนไลน์นะคะ อิมจะแนะนำวิธีการคิดและก็วิธีการขายออนไลน์ แบบง่ายๆ แบบฉบับที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อคำว่าทำไมต้องขายออนไลน์ทำไมทุกคนต้องขายออนไลน์ในยุคนี้คุณรู้ไหมคะ เดี๋ยวอิมจะอธิบายง่ายๆเลยว่าการขายออนไลน์แล้วคนส่วนใหญ่ สาเหตุหลักเลยที่เขาไม่เลือกจะขายออนไลน์ เพราะเขาเข้าใจว่า 1. มันยาก 2. ไม่รู้จะขายอะไร 3. ฉันทำไม่ได้หรอกนะคะ ทั้งที่ทุกคนมีมือถือเครื่องเดียวอยู่กับตัว แล้วมือถือเครื่องนั้นสามารถเล่น LINE เล่น Facebook เข้าอินเทอร์เน็ต สามารถ search Google ได้ แต่เขาไม่รู้วิธีการว่าเขาจะขายออนไลน์แบบไหน คลิปนี้มีคำตอบง่ายๆ สั้นๆ และกระชับนะคะ ถ้าอิมจะบอกว่าการขายออนไลน์เนี่ยมันง่าย คุณเข้าใจคำว่าง่ายไหม ง่ายก็คือมันมีมือถืออยู่แล้วในตัว คุณสามารถ feed ในมือถือของคุณเนี่ยเอาไปวางขายในจุดไหนก็ได้ ซึ่งตลาดแต่ละจุดจะมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะคะ ตลาดในที่นี้ก็คือแพลตฟอร์มต่างๆ นั่นเองก็คือ คุณจะมี IG คุณจะมี Line Shop คุณรู้ไหมว่า Line Shop สามารถขายสินค้าได้ คุณจะมี Facebook คุณจะมีTikTok นะคะ แล้วก็คุณจะมี YouTube อีก แล้วไหนคุณจะต้องมี Twitter อีก บางครั้งคนอาจจะมองข้ามเรื่องเว็บไซต์ บางทีเราสามารถนำสินค้าของเราเนี่ยไปขายและสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะทุกคน การคลิกในที่นี้เราจะสามารถจับสินค้าหรือ source ไฟล์งานบริการที่เป็นคลิปการสร้างแบรนด์เนี่ยไปวางในจุดไหนก็ได้นะคะ แค่คุณไม่รู้เท่านั้นเองว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน คุณก็เริ่มจากสิ่งที่คุณชอบก่อน เดี๋ยวอิมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมอิมจะต้องเลือกการทำออนไลน์นะคะ แทนการทำออฟไลน์ การทำออนไลน์ก็คือ ความง่าย ความสะดวก ความรวดเร็ว การที่ไม่ต้องมีสินค้าในมือ คุณก็สามารถนำสินค้าไปขายได้ในตลาดหลายๆ แพลตฟอร์มนะคะ 1. ไม่มีสินค้า 2. ไม่มีแรงงาน ไม่มีแรงงานในที่นี้คือคุณไม่จำเป็นต้องไปจ้างแรงงานใดๆเลย และก็ไม่มีค่าเช่า ไม่จำเป็นต้องมีโรงงานผลิต คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินหลักหลายสิบล้านไปสร้างโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ซึ่งปัญหานี้อิมเจอมากับตัวแล้ว อิมเคยบริหารลูกน้อง 200 กว่าคนด้วยนิติบุคคลชื่อหนึ่งในนามหจก.ขอนแก่นโฮมคลีน และอิมก็เคยทำเกี่ยวกับ โรงงานเครื่องจักรก็คือการซักผ้าโรงแรม และอิมก็เคยนะคะ ก็เคยใช้แรงงานในการที่จะทำฟาร์มเกษตร ซึ่งทุกๆอย่างเป็นแรงงานหมด และเกิดปัญหาทุกๆอย่างในขณะนั้นเลยก็คือมีปัญหาจุกจิก และปัญหาเรื่องคนเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ที่เราไม่เข้าใจใครเลย ทำไมเขาคิดไม่เหมือนเรา นั่นแหละคือปัญหาที่เราไม่อยากจะยุ่งหนึ่งคือถ้าคุณไม่มีแรงงาน คุณก็ลดภาระลง ถูกต้องไหมคะ คุณไม่ต้องปวดหัวกับคน กับหลากหลายคน หลากหลายกลุ่ม การทำออนไลน์คือ คุณจะต้องอยู่กับตัวเอง คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองกับงานที่คุณชอบคำว่าออนไลน์จะพูดในที่นี้คือพูดไปจนถึงปีหน้าก็ไม่จบ เพราะศาสตร์ของออนไลน์มันกว้างมากๆ เราสามารถขายสินค้าโดยที่เพื่อนของคุณไม่จำเป็นต้องรู้จักคุณ การที่คุณขายส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้คุณขายในเฟซส่วนตัว ซึ่งเฟซส่วนตัวเนี่ยจำกัดที่ 5,000 และคำว่าเพื่อนในเฟซส่วนตัว เพื่อนของคุณส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้ซื้อสินค้าของคุณ คุณนึกออกไหม คุณมีเพื่อนทั้งหมด limit ที่ 5,000 และเพื่อนของคุณเขาจะ feed ความบันเทิงกับคุณ เขาจะเสพสัมพันธ์กับคุณ คุณทำอะไรในวันนี้ คุณมีความชิลแบบไหน คุณใช้ชีวิตยังไง คุณมีอะไรเกิดขึ้นใน feed ของความเป็นส่วนตัว ซึ่ง ไม่ใช่แหล่งขายของนะคะ เข้าใจไหม Facebook ส่วนตัวไม่ใช่แหล่งขายของ แต่เป็นแหล่งของ การที่จะบอกความในใจของคุณให้คนอื่นได้รับรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่การขายออนไลน์คุณจำเป็นที่จะต้อง 1 เพื่อนมัน limit ที่ 5,000 ในส่วนตัว แต่ออนไลน์ใน Facebook unlimit คุณสามารถขายใครก็ได้ คุณเข้าใจไหมว่าคนไทย 70 ล้าน และคนทั่วโลกอีก นะคะ มัน unlimit ในที่นี้คุณเลือกที่จะขายกับคน 5,000 หรือคุณเลือกที่จะขายกับคน 50 ล้านในประเทศไทย ให้คุณเลือกเอา เพราะฉะนั้นในวันนี้ใครที่ยังไม่มีเพจก็ไปตั้งเพจไว้ก่อน โอเค ยังไม่มีความรู้ก็ไม่เป็นไร ไปศึกษาวิธีการตั้งเพจซึ่งมันง่ายมาก ง่ายจริงๆการตั้งเพจใน Facebook เนี่ย คุณไปศึกษาก่อน แล้วคุณไปตั้งเพจ แล้วคุณก็ไปหารูปเก๋ๆมาใส่ก่อนอันดับแรกนะคะ โอเคไหม การที่จำเป็นที่จะไม่ต้องมีสินค้าในมือเนี่ยมันดีมากๆเลย เราจะต้องไปหาสินค้าที่มีต้นทุนที่ถูก ต้นทุนที่ถูกอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหม ก็อยู่ที่ประเทศจีน อันนี้มีใครรู้ไหมคะ ต้นทุนที่ถูกอยู่ที่ประเทศจีน ประเทศจีนเป็นประเทศมหาอำนาจไปแล้ว ในวันนี้นะคะ ค่าเงินของอเมริกา ดอลลาร์เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 38 แล้วนะ เมื่อเทียบกับ 1 บาทไทยแล้วจีนก็กำลังจะคว่ำบาตรดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ แหล่งที่ดีที่สุด เทคโนโลยีและวัฒนธรรม อะไรต่างๆมันจะอยู่ที่จีนทั้งหมดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นสินค้าหรืออะไรต่างๆเขาก็มี เขามีหมดเลย คุณสามารถไปหาสินค้าในราคาต่ำที่สุดมาขาย ขายที่ไหนล่ะ แหล่งขายไม่ใช่แหล่งขายส่วนตัว แหล่งขายมีดังนี้ฟังดีๆนะคะ แหล่งขายมีดังนี้ IG สามารถโพสต์ IG ได้สินค้าได้คลิปได้ไปมี IG 2 LINE ตัวเองเนี่ยขายได้ LINE Shopping คุณก็เอาสินค้าที่คุณเลือกนั่นแหละไปขายใน LINE Shopping ไปวางในโพสต์ขาย 3 คืออะไร Facebook Fanpage Facebook Fanpage นะคะ ตั้งเพจแล้วก็เอาสินค้าไปลง แล้วก็มี detail มีทฤษฎีที่อิมบอกคือ ขายราคาเท่าไหร่ ราคาต่างกับคู่แข่งไหมนะคะ ราคาตลาดเป็นยังไงก็ต้องศึกษาวิธีการตั้งราคา ก็เอาไปโพสต์แล้วก็มีเบอร์โทร มีลิงก์ไลน์ของคุณ 4 ขายใน TikTok คุณสามารถไลฟ์สดขายได้โดยที่ผู้ติดตามเริ่มจาก 1 คน คุณก็สามารถไลฟ์สดขายได้นะคะ ก็ต้องสร้างแบรนด์ต้องฝึกการพูด อันนี้มันก็เป็นวิธีการที่คุณจะต้องไปเรียนอีกทีนึงตามวิธีการที่คุณชอบ โอเคไหมคะ Google ก็สามารถขายสินค้าได้โดยคุณสามารถที่จะทำให้คุณน่ะอยู่บน Google แรกๆเลย คือวิธีการทำ SEO อันนี้ก็ต้องไปเรียนอีก ถ้าพูดในที่นี้ก็ประมาณ 1 ปีก็ไม่จบนะคะ การเรียน SEO เนี่ย Google AdWords Google Trend ต่างๆ คุณก็ต้องเข้าใจนะคะ YouTube ไม่ได้ผลิตสื่อเพื่อที่จะมาทำยอดวิวแล้วได้เงินจาก YouTube ซึ่งมันน้อยมาก คุณไปศึกษาเลยคลิป 1 ล้านวิวจะได้เงินมาน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นทำไมเขาต้องทำคลิปลง YouTube ก็เขาต้องการสร้างความแตกต่าง สร้างตัวตนของเขา สร้าง character สร้างการจดจำบนใบหน้า สร้างความจำของอิม เช่น อิมต้องการทำ YouTube เปิดช่องเพื่อสร้างความทรงจำให้กับคนหลากหลายเข้ามาดูนะคะ นี่คือการปั้นช่อง YouTube ให้ทุกคนดู ซึ่งช่องของอิมมันก็ไม่ใช่แค่นี้ มันก็มีทั้ง TikTok มันมีทั้งเพจ ซึ่งอิมก็ดูแลเพจเยอะมากนะคะ ประมาณ 10 เพจนะคะ ในที่นี้เพื่อนๆจะไม่สามารถตามไปหมดได้เลย แต่ถ้าเป็นฐานแฟนที่เขาตามกันในเพจต่างๆมากมายเนี่ย เราก็สามารถที่จะนะคะที่จะขายได้จากคนที่ไม่ใช่เพื่อนของตัวเอง ไปเรียนรู้วิธีการขายอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ข้อต่อไปค่ะ ขายในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็คือ Lazada และ Shopee เป็นตลาดที่คุณจะสามารถขายสินค้าของคุณ คุณไปเรียนรู้วิธีการขายฟรีใน YouTube มีสอนหมดเลย เพียงแค่ว่าคุณต้องรู้แหล่งและวิธีการขายและการตั้งราคาและการโพสต์ภาพยังไงให้สวยเท่านั้นเองนะคะ การขายมันมีเยอะมาก คุณได้เริ่มมาหรือยัง อันนี้อิมมาบอกเทคนิคทริคง่ายๆที่คุณจะเลือกที่จะทำ ไม่ต้องมีโรงงาน ไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องจ้างแรงงาน ไม่ต้องมีค่าเช่า ไม่ต้องปวดขมองปวดประสาทกับใครใดๆเลยเพียงแค่ คุณสั่งจิตของคุณ คุณสั่งจิตของคุณได้นะคะ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะ จิตสำนึกก็คือความชอบความไม่ชอบ จิตใต้สำนึกก็คือคุณจะต้องสั่งเขาให้เป็นว่าคุณจะเลือกทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบในตลาดออนไลน์ เพื่อที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น คุณจะได้มีเป้าหมายในชีวิตว่าคุณจะเดินไปเส้นไหน อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการง่ายๆที่อิมจะแนะนำมาให้เพื่อนๆทุกคนทราบนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าใครเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe และกดติดตามไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเยอะเลยค่ะ นี่นะมีคลิปเรียว แล้วก็มีบทความที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ติดตามจะมีประโยชน์กับคนคนนั้นมากๆเลย อิมถึงบอกไงว่าคนที่ติดตามมันจะมีเฉพาะคนบางกลุ่มที่เขาสนใจเรื่องออนไลน์ เรื่องการทำตลาดเรื่องการขายจะเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวมาดูต่อไปฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ